สวัสดีจ้ะพ่อๆแม่ๆ FC สุขุสุขคนจ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจ้ะเด้อ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ป.รักแมว channel จ้ะ ทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกจ้ะขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เขามาส่งกำลังใจจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้ะนี่ให้เด็กๆกินอาหารเปียกจ้ะ จากคุณแม่ วันเพ็ญนะจ๊ะเนาะ ยังจำได้อยู่คุณแม่วันเพ็ญก็ขอขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับเสมอจ้ะ ขอบพระคุณสุขุสุขคนนะจ๊ะเด้อจ้ะที่มาส่งกำลังใจเนาะ ก็ขอให้แม่วันเพ็ญอายุมั่นขวัญยืนนะจ๊ะเด้อเฮงๆเฮงๆร่ำๆรวยๆอยู่ดีมีแฮงคิดหยังกะ ขอให้สมความปรารถนาได้จ้ะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเนาะจ้ะเนาะแล้ว เนี่ยอร่อยมากตัวไม่กินก็ไม่กินนะจ๊ะพี่น้องตัวไหนที่ไม่ชอบนะจ๊ะ อย่างพี่ด้าเขาก็จะไม่ค่อยชอบอาหารเปียกกะนี่ ท่านขุนนี่ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราก็จะรู้ว่าตัวไหนชอบไม่ชอบนะจ๊ะพี่น้องข้างในก็เหมือนกันข้างในก็ไม่ค่อยกินเนาะเพราะว่า เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเนาะ ก็ให้กินแต่อาหารเม็ดนะจ๊ะพี่น้องข้างใน กินแต่เป็นแต่วาสนาจะกินอาหารเปียกกับอาหารขนมแมวเลียเนาะ แม่กำไรก็กินเป็น ยกเว้นสองตัวที่กินขนมแมวเลียไม่เป็นก็คือ เจ้าแต้มกับเจ้าจอมขาวจอมซนเนาะเจ้าขาวจอมซนตาสองสี กับ ใครเนาะกับแม่กาแฟเขาจะกินไม่เป็น เขาจะกินไม่เป็น คือแม่กาแฟเขาจะกินไม่เป็นจ้ะ แล้วก็ เวลาป้อนอาหารเปียกแล้วก็ขนมแมวเลียเขาก็จะไม่กิน ข้างนอกนี่เขาจะกินเยอะ แม่ แพนด้าเขาจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะแพนด้ามาแล้วเนี่ย แพนด้ากับพี่ขุน จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วันนั้นเมื่อวานนี้ให้กินพี่ดาก็ไม่กินพี่ดาจะกินแต่อาหารเม็ด นี่จ้ะ อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะ กินก็กินด้วยกันนะ เอ๊ะอะไรกันก็ไม่รู้ กินแล้วก็ทะเลาะกันตีกันแต่ตลอดเลย วันนี้ฮ้อนแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อน พะโล้พะงานฮ้อน อีหลีอีหลอฮ้อนคือวูคือวาอีหลีนี่แหละ กินแล้วก็ เด็กๆน้อยนี่เขาไปเยี่ยวในกระบะได้พี่น้องแต่โตใหญ่ๆนี่บ่ค่อยสิเยี่ยวปานใดเด้ ตัวใหญ่ๆนี่สิไปเยี่ยวใส่บังนี่นี่ร่องน้ำ เขาก็ต้องมาลาดโอ้ย กินแมวนี่สุดยอดเลยได้พี่น้องกินเยี่ยวแมวเนี่ย กินแซ่บกินนัวคักเลียจนเป็นหลอน เลียกินจนหล่อนพุ่นละพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ พ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ ก็ใครจะรับบริจาคทรายแมวอาหารแมวก็ยังรับอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่ลงอันที่ปักหมุดไว้ทุกคลิปนี่ อันบ่แม่นว่า ปักหมุดไว้คลิปนั่นคลิปนี้สิได้เพิ่นสิส่งมาให้ตลอดมันบ่แม่นเด้พี่น้อง ชัวเพิ่นสิส่งมาให้เนี่ยเฮาเฮ็ดคลิปได้เป็น10ๆคลิปเลยจ้ะเฮาก็ปักไว้ทุกคลิปเนาะ หาเจียคนที่สิบริจาคมาเบิ่งคลิปนั่นคลิปนี้ บ่แม่นว่า มาว่าให้เฮาว่า ปักไว้ทุกคลิปทุกคลิปเนาะจังซั่นเฮาก็ต้องปักไว้ทุกคลิปจ้ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ส่งมาทุกคลิปเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าเพิ่นนั่นเบิ่งคลิปนี้แล้วเพิ่นสิส่งมามันบ่แม่นจ้ะ กันคนที่ส่งมาเฮาก็โพสต์ให้เบิ่งละ บางคนเขาก็ไม่ชอบให้โพสต์บางคนเขาก็ไม่ชอบให้เอ่ยนามด้วยเนาะพี่น้อง เราก็ต้องตามใจ พ่อพ่อแม่แม่ละจ้ะ ก็จังใดก็ขอขอบพระคุณสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็จะบริจาคอาหารแมวทรายแมวนะจ๊ะ เราก็ต้องการทรายหลายที่สุดเนาะ อันทรายนี่มันเป็นอีหยังที่ว่า มันลำบากเด้พี่น้องคันบ่มีทรายนี่มันโอ้ย เป็นหยังเฮายังค่อยรับบริจาคทรายว่าติ พี่น้องเอ้ยมันใส่นี่อาทิตย์หนึ่ง ก็ทรายแมวมันก็อันนี้เนาะจ้ะ10 ลิตรก็130 บาทเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ อย่างถุงหนึ่งมันก็ไม่พอเนาะถ้าใช้10 ลิตรใช้ถุงหนึ่งนะมันไม่พอเราก็ต้องใช้สองที่ สองกระบะเนาะ เนี่ย ก็จังใดก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่เห็นไหมเกลี้ยงหมดแล้วเนี่ย เกลี้ยงตับเลย ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกผู้ทุกท่านเนาะจ้ะเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งเนาะให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะที่มาส่งกำลังใจทั้ง ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศทั่วโลกนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ FC นะจ๊ะ วันไหนอากาศร้อนๆก็อย่างเงี้ยพี่น้อง ร้อนซุมื้อเลย อยากมีเงินมีทองดิ เนาะอยาก หดพื้นขึ้นเต็มตนเต็มตัวพี่น้องเลย ค่าไฟก็แพง ร้อนก็ร้อน โอ้ย นอนมาลีนอนกันนี่นี่เห็นปะ ตรงนี้เย็นเขาก็นอน นี่ ขอบพระคุณหลายๆได้จากพ่อๆแม่ๆ FC คนเขากินน้ำเนาะ กินอาหารเสร็จก็กินน้ำ กินแล้วก็โอ้ย กินแล้วก็เจ็บเจ็บ นอนอยู่นะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อๆแม่ๆ FC ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ หวัดแดดก็หายยากๆเด้อพี่น้องคัน ผู้ใดเป็นหวัดแดดก็ได้ ก็ขอบพระคุณหลายๆจ้ะบัดนี้เฮาก็สิขอปิดคลิปด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจ้าขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพ่อๆแม่ๆ FC ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนนะจ้ะเด้อขอบพระคุณหลายๆจ้า บ๊ายบายเด้อจ้ะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาได้อจ้ะพี่น้องเนาะขอบพระคุณหลายๆจ้า